สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติวรุณจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็เดินทางมาที่แม่ตะเคียนครับเพราะว่า <laughs> วันนั้นนะครับก็ถือว่าได้ โชคกับฮานอยกับพี่บิลลี่นะครับและจอยนะครับวันนี้จอยกับพี่บิลลี่ไม่ได้มานะครับเพราะว่าจะบิลลี่บินไปที่สิงคโปร์แล้วแต่จอยตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับวันนี้ถือมาแก้บนนะครับก็มาแก้คนเดียวนะครับก็เอาน้ำแดงกับน้ำเปล่ามาก่อนนะเพราะว่าวันนั้นเราได้โชควันนี้เราก็เอามามอบให้กับแม่ตะเคียนแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาติดตามดูว่ามาแล้วเดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีแล้วจะไปดูที่ต้นตะเคียนนะครับแล้วก็ไปไหว้ปู่วันนี้เผื่อที่จะได้เลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามชมที่ช่อง Pnewssurin Thailand แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมก่อนนะเดี๋ยวผมขอนำน้ำ และน้ำแดงไปถวาย แม่ตะเคียนก่อนนะครับไปไปกันครับบรรยากาศอยู่ที่ ที่ตั้งของ ต้นตะเคียนอ่ะที่เป็นแม่ตะเคียนอ่ะหลายๆ นางนะครับที่นี่นะครับก็หลายคนก็จะมาสักการะบูชาหลายๆคนก็มาเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลขที่นี่นะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าวันนี้นะครับผมที่จะมาขอที่นี่จะได้เป็นตัวเลขอะไรกันนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาถวายน้ำกับน้ำแดงก่อนนะครับ เผื่อวันนี้จะมีโชคกันนะครับ อ่ะนะครับให้ถวายแม่ตะเคียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาขอตัวเลขนะครับวันนี้นะครับว่าจะเขย่าเซียมซี จะเขย่าเซียมซีให้กับทุกคนนะครับทุกท่านนะครับว่าจะได้เลขอะไรเพราะว่าเดี๋ยวไปเขย่าเซียมซีเสร็จเดี๋ยวจะไปลูบแป้ง ไปลูบแป้งที่ที่ต้นตะเคียนกัน ว่า ว่าถ้าไปลูบแป้งที่ต้นตะเคียนแล้วจะเห็นเลขอะไรแต่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผม ซี เอ็ม ซี ได้เลขอะไรกันนะครับจากที่ผม ได้ถวายน้ำแดงกับน้ำเปล่านะเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นตัวแทนให้พี่ปอ่าอ่าวิลลี่กับจอยด้วยนะครับเป็นตัวแทนนะครับเพราะว่าสองคนนั้นไม่ได้มาครับเพราะว่าเราก็มาถวายน้ำก่อนเดี๋ยววันหลังเราจะมาถวายผลไม้นะครับอ่าเพราะว่ารอจอยมาว่าจะพาจอยมาถวายผลไม้มาแก้บนนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาขอเลขกันนะครับเดี๋ยวจุดธูปบอกแล้วบอก แม่นะครับแม่ตะเคียนแล้ววันนี้นะครับก็คือว่าถือว่านำน้ำแดงน้ำเปล่ามาถวายแม่ตะเคียนหลังจากที่วันนั้นพี่วิลลี่เห็นที่เนี่ยที่เก้าที่เก้าหกครับที่เก้าหกแล้วผมก็นำไปซื้อฮานอยนะครับกับพี่วิลลี่แล้วก็ถือว่าถูกแล้วก็ พี่วิลลี่ก็ฝากว่าให้ผมมาแก้บนให้ด้วยวันนี้นะครับก็เดินทางมาแก้บนแล้วก็เดี๋ยวจะมาเขย่าเซียมซีแล้วก็ไปดูว่าวันนี้ผมจะได้ตัวเลขอะไรนะครับจะแม่นเหมือนพี่วิลลี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เดี๋ยวจะไปเซียมซีก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเซียมซีก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูที่ต้นตะเคียนว่าผมอะเซียมซีได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตาม ขอให้ลูกขอให้หลานเนี่ยมาที่นี่ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อขอให้ ขอให้เลขเนี่ยมันเป็นเลขมงคลหรือว่าเลขที่ทุกคนเอาไปเสี่ยงดวงหรือว่าเอาไปเสี่ยงโชคนะก็ขอให้มันเข้า ขอให้มันโดนเด้อปัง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  ใจนี่ตอนเนี้ย มาที่สองอันเลยอะ มันเลขมันเลขหกหรือเลขเก้าอะประมาณเลขหกหรือเลขเก้าไม่รู้ อันเนี้ยมาสองอัน อันนี้มาอันหนึ่ง มันเหมือนว่า มาแค่เนี้ย เลขหกหรือเลขเก้าไม่รู้ อาจจะเป็นเลขหกเดี๋ยวเดี๋ยวเออถ้าเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นเป็นเลขเก้าหรือเลขหกเนี่ยแหละ ไม่เลขเก้าก็เลขหกนะแต่สองศูนย์เนี่ยมาชัด สองศูนย์นี่มาชัดเลขเก้าหรือเลขหกเนี่ยไม่แน่นอนครับ อาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้เลขหกก็ได้เนาะอาจจะเป็นเก้า เก้า เก้าสองศูนย์หรือเก้าสองหกก็ได้นะ ลองเอาไปดูกันเดี๋ยวไปดูที่ต้นตะเคียนว่าผมไปขอที่ต้นตะเคียนจะได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวจะไปดูที่ต้นตะเคียนกันนะครับว่าที่แม่ตะเคียนน่ะที่ผมจะไปดูอ่ะเผื่อที่จะเห็นตัวเลขเหมือนพี่วิลลี่ <laughs> เพราะว่าวันนั้นพี่วิลลี่มาแล้วก็เห็นตัวเลขเป็นตัวเลขอ่าเก้าหกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าผมจะเห็นตัวเลขอะไรเห็นเลขอะไรกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวมาดูที่แม่ตะเคียนกันข้างในนะครับโซนข้างในนะครับ ดูโซนข้างในกันว่าที่แม่ตะเคียนน่ะที่โซนข้างในเนี่ยจะมีเลขอะไรจะเป็นเลขตัวไหนนะครับเพราะว่า ใจผมอะตอนแรกผมก็ดูดูแถวแถวกระจกอะ แล้วผมมามามาหยิบ มาหยิบไอ้ไอ้เนี่ย อ่าผมก็ปัดปัดไปตอนแรกผมก็จะมาดูว่ามันพอมีตัวเลขบ้างไหมมีตัวอะไรบ้างไหมผมก็พยายามปัดปัดไปนะครับแต่พอผมปัดไปไปผมก็มาชอบ ปัดอยู่ข้างหลังเนี่ย ปัดอยู่โซนหลังแล้วผมก็มาสะดุดตรงเนี้ย เนี่ยสะดุดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมสะดุด ผมมาสะดุดตรงเนี้ย ตอนแรกผมเหมือนว่าเห็นเป็นห้านะ ห้าสองหรืออะไรเนี่ยนะ ว่ามันเหมือนห้าสองหรืออะไรแล้วผมก็เลย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เก้า เฮ้ยเก้าหกอีกเหรอ จะบอกว่าเก้าหกนะเก้าหกกับสามเจ็ดนะ แต่ถ้ามองในกล้องบางคนก็จะเห็นเป็นห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์อาจจะเป็นเนี่ยเนี่ยอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้อาจจะเป็นเก้าหก หรือห้าศูนย์น่ะดูกันดีๆนะ เนี่ยนะครับก็ดูกัน เนี่ยแอดก็พยายามที่จะ หาแนวทางให้อะ เพราะเมื่อกี้ก็ ซี เอ็ม ซี ได้ที่ ไม่รู้ว่าเลขอะไรออกมาสองอันน่ะจะมีสองศูนย์กับ เก้าหรือเลขหกก็ไม่รู้อาจจะเป็นเก้า เก้าสองศูนย์ หกสองศูนย์ก็ได้ถ้าสามตัวนะ ก็ลองเอาไปพิจารณาแต่เนี่ยผมว่ามันเหมือนเก้า เก้าหก เก้าจะเก้าหกอีกไหมเก้าหกตัวของพี่บิลลี่นะแต่ว่ามองเผินๆบางทีก็จะเป็นห้าศูนย์น่ะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีเจ็ดสามนะ เนี่ยนะครับ เจ็ดสาม เนี่ยมองแล้วก็จะ เก้าหกอีกละ เก้าหก อ่ะนะครับก็ชอบที่เก้าหกแล้วกัน เก้าหกกับห้าศูนย์แล้วกันเนี่ยชอบอยู่แล้ว อืมอืมอืมเก้าหกเก้าหกเก้าหก เก้าหกมากกว่าไหม เก้าหกมากกว่านะแล้วมีสามข้างหลังสามจะอยู่โซนเนี้ย สามอยู่โซนเนี้ย เก้าหกแล้วก็สามอยู่โซนเนี้ย เห็นไหมมันมันมันจะหายหายหายไปอ่ะมันจะหายหายหายไปตอนแรกเนี่ยเนี่ยมองมองมองไปก็เก้าหกผมมองตอนแรกก็คิดว่าห้าศูนย์นะพอมองนานๆพอดูนานๆพอถูไปปัดไปถูไปปัดไปเป็นเก้าเป็นหกเฉยเลย เอาละนะครับเอาเลขนี้แล้วกันเก้าหกแล้วครับ อ่านะครับ ห้า ก็ได้ที่ตัวเลข เก้าหกแล้วกัน บางคนมองอาจจะมองไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นเก้าและหกนะครับเก้าและหกแล้วกันนะ อ่ะแล้วมีสามด้วยนะ เนี่ยวันนี้นะครับก็มาที่ตะเคียน ของ อ่าวัดไพรนะวัดไพรวันนี้ก็นำ อ่าน้ำน้ำเปล่ากับน้ำแดงมามอบให้แม่ตะเคียนหลังจากที่ได้โชคที่นี่นะครับก็หวังว่างวดนี้จะได้โชคเยอะๆนะครับจะได้นำมาให้แม่ตะเคียนผลไม้ อ่าอะไรที่แม่ตะเคียนอยากกินอยากทานนะครับก็จะนำมาให้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่าเลขที่ผมได้อะที่นี่เลขที่ผมได้ที่นี่เป็นเลข เก้าหก ห้าศูนย์ สองศูนย์หก สองศูนย์เก้านะครับอ่ะนะครับมาดูว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจไหมมาติดตามชมกันครับเอานะครับผมก็เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็น สองศูนย์หก สองศูนย์เก้า สองศูนย์หก สองศูนย์เก้า เก้าหกนะครับแล้วก็ห้าศูนย์แล้วกันนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีน่าจะใช่นะครับกับ ที่ อ่าเล็งไว้นะครับกับที่เล็งไว้ก็เลยมาเขียนไว้ที่หน้า กระจกที่ทาแป้งนะครับวันนี้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวไปติดตามแล้วก็มาดูกันว่า จะเข้าอีกไหมวันนี้นะครับไปดูกันมามาวัดไพรแล้วมาขอตัวเลขและได้ตัวเลขแล้วก็ต้องไปบอกปู่นะครับบอกปู่ให้ปู่ได้รู้ว่าเออเรามาที่เนี่ยเรามาขอเลขแล้วได้เลขเนี้ยก็ขอให้เลขที่เราได้ที่เราเห็นนะก็ขอให้มันออกเหมือนที่เหมือนทุกครั้งที่เรามาแล้วก็มันมันมันมาแล้วมันได้มันถูกเราก็อยากให้ถูกเหมือนเดิมนะครับถูกเหมือนเดิมทุกครั้งที่เรามาก็อยากให้ถูกอยากให้ได้โชคได้ลาภนะครับวันนี้นะครับก็นี่นะครับหลายคนที่มีโชคมีลาภก็จะนำไก่นะมาถวายมาแก้บนกับปู่นะวันนี้นะครับวันนี้เรามาขอแล้วที่แม่ตะเคียนแต่ไม่รู้ว่าถ้ามาขอที่ปู่เนี่ยปู่จะให้เลขอะไรนะครับไปติดตามว่าที่ผมจะขึ้นไปที่ อ่ะเนี่ยที่วิหารของ ปู่สวงนะครับว่าท่านมนมณฑปเขาเรียกว่ามณฑป ของปู่สวงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเผื่อจะเห็นเลขอะไรบ้างในที่นี่นะครับ ครับก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็เลขก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับก็ลองเอาไปเล่นลองเอาไปเสี่ยงกันดูนะครับถึงด้านตัวเลขนะครับก็วันนี้นะครับก็มาที่นี่มาเพื่อที่ทำการแก้บนนะครับก็มาแล้วเดี๋ยวรอว่าจอยจะมาวันไหนอาจจะพาจอยมาเที่ยวแล้วมาแก้บนอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับก็นำน้ำแดงและน้ำเปล่ามาถวายแล้วก็ได้ตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยกับเลข สองศูนย์หกหรือสองศูนย์เก้าหรือว่าหกศูนย์สองอะไรเงี้ยนะครับก็เราไปพิจารณากันดูถึงตัวเลขแล้วก็จะมีสองตัวนะครับที่ผมเห็นนะครับก็น่าจะ เป็นห้าสิบตอนแรกบอกว่าเห็นแบบประมาณห้าสิบน่ะมันห้าสิบแต่พอเอาไปขัดขัดไปขัดมาปัดไปปัดมามันเป็นมันเหมือนเป็นเก้าหกนะครับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะวันนี้เดินทางมาที่วัดไพรนะครับก็ขอให้เลขที่ผมได้มาขอที่เนี่ยก็ขอให้มันปังๆเฮงๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้นะครับจะได้เป็นอะไรนะมาลุ้นกันเลยนะครับ